ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เข้าหน้างานอีกทีหนึงนะครับ เขตลพบุรี บ้านหลังนี้ ลักษณะของตัวบ้านนะครับ บ้านไม้2 ชั้นนะครับ ส่วนบนจะเป็นไม้ส่วนล่างเป็น ก่อห้องแถว2 ห้องนะครับ กันห้องไว้2 ห้อง อันนี้เจ้าของบ้านเขาต้องการดีดยก ไม่เปลี่ยนเสานะครับ ยกขึ้นประมาณ 70 เซนนะครับ ตอนนี้ความสูงอยู่ที่2 เมตร 10 2 เมตร 20 เซนนะครับ จากเสนะครับ จากคานล่าง บ้านไม้เสาปูนนะครับ เสาจำนวนทั้งหมดเสา 20 ต้นนะครับ แล้วก็เป็นบ้านแฝดนะครับ เขาจะเป็นบ้านแฝด เป็นหลังนี้ก็อีกหลังนู้นก็อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินไปดูหน้างานด้วยกันนะครับ หลังนี้เคยดีดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เขาเคยยกไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ เทกบฐานฟุตติ้งไว้ หนาพอสมควรนะครับ ที่เราขุดไปเจอก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนล่างนะครับ จากพื้นดินปกติลงไปก็ประมาณ 70 เซนนะครับ เขาเทฐานไว้กว้างมาก นี่ก็ จะยกฐานนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เท เป็นฐานฟุตติ้งไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ดีดแล้วนะครับ รอบที่แล้วเมื่อ 20 ปีที่แล้วเขายกไปแล้วรอบหนึ่ง ป้าเขาจำความได้นะครับ 20 ต้นนะครับเสาบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเดินไปดู ด้านข้างนะครับ ฝั่งตะวันออก อันนี้ทำการขุดไป หลายต้น8-9 ต้นแล้วนะครับ ที่เจาะ ฐานลงไปนะครับ ในมุมตะวันออกนะครับ จะมีเพลิง ด้านหน้าด้วยนะครับ มีเพลิงด้านหน้า3 ต้น ส่วนนี้เราจะเอาไม้ค้ำไว้นะครับ หาที่ไม้ค้ำไว้แล้วก็ ยกเฉพาะตัวบ้านหลังใหญ่ขึ้นไปนะ ที่ทำการรื้ออยู่ตรงนั้นก็คือห้องน้ำ แล้วก็ไม้นั้นก็ต้องคงเอาออกนะครับ ต้องรื้อออก เป็นบ้านแฝด3 หลังเลยนะครับติดกันครับ เขาเชื่อมต่อบ้านติดกันสามารถทำห้องทะลุกันได้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูหน้างานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับเรามารื้อ ส่วนนี้ก็รื้อนะครับส่วน ที่ยึดติดกับหลังใหญ่ เขาให้รื้อ อันนี้ส่วนท้ายอันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับผมเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ เสา20ต้นนะครับ ยกขึ้นเฉยๆไม่เปลี่ยนเสานะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเราจะเดินไปหน้าบ้านนะครับ ครับนี่ก็เป็นส่วนที่เชื่อมต่อกันนะครับบ้านหลังนี้เป็น3หลังติดนะครับ ยาวติดไปนู่นเลยนะครับ ไปฝั่งนู้นนะครับ รายละเอียดหลังนี้ก็คือยกขึ้นแล้วก็ เทฐานฟุตติ้งเช่นเดิมนะครับตอนนี้ความสูงอยู่ที่2เมตร30ต้องการความสูงขึ้น ให้2เมตร70หรือ2เมตร50ครับ ประมาณนี้นะครับหน้างานอยู่ประมาณนี้ไม่เปลี่ยนเสานะครับดีดยกขึ้นเฉยๆนะครับ ครับอันนี้ก็มุมอีกมุมหนึ่งนะครับ ดึงยกดีดยกขึ้นแล้วก็จะให้หลังคานะครับเสมอกันครับ บ้านหลังที่สองหลังนั้นนะครับ เพราะว่าชายคามันจะเทียบเท่ากันกับหลังนั้นนะครับ นี่นะครับห่างกันอยู่ประมาณเมตรหนึ่งครับ ก็ อาจจะไม่เสมอหรือว่าจะขึ้นไป80เซนอย่างนี้นะครับเจ้าของบ้านหลังนี้เขาต้องการความสูงที่เท่ากันกับหลังนู้นนะครับเป็นบ้านแฝดนะครับ ก็ ยังทำงานกันปกตินะครับขอฝากติดตามด้วยนะครับทีมพรเจริญดีดบ้านย้ายบ้าน รับเหมาดีดบ้านทั่วไทย ยินดีให้คำปรึกษานะครับ เคลื่อนย้ายบ้านหรือ สิ่งปลูกสร้าง ดีดยกย้ายเปลี่ยนเสาปรับหมุนเปลี่ยนทิศทางยินดีให้คำปรึกษา ทุกท่านนะครับ ติดต่อทีมทางช่างหรือว่าติดต่อตัวผมเองนะครับ 0611122409 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0611122409 นะครับ ครับนี่ก็ยกขึ้นมาประมาณ20เซนนะครับ ตอนนี้ยกขึ้นมาประมาณ20เซน ในส่วนนี้ เขาเทฐานทับไว้นะครับ แต่ก่อนเขายกไปแล้วประมาณ20 ปีที่แล้วเขายกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เขาเท กบเต้าเสากบตีนเสาไว้ เราก็ทำการขุดไปถึง ตีนเสาแล้วก็สกัดออกนะครับเพราะว่าฐานเขาใหญ่มาก เดี๋ยวเข้าไปดูหน้างานใกล้ๆครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ครับประมาณนี้นะครับที่ขุดลงไป 60 เซนนะครับสกัดออกแยก ใช้แจ็คยิงทิ้งให้หมดนะครับเพราะว่า มันจะขวางเวลาเราดิ่งเสานะ ลักษณะนี้ก็ เสา20ต้นนะครับลักษณะจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูอีกมุมหนึ่งครับมุมที่ทำเมื่อวานนี้รื้อเมื่อวานนี้นะ แต่ละต้นจะเป็นประมาณนี้นะครับระเบิดมันออกให้หมดนะครับ เพราะว่าเขาเทไว้เป็นฟุตติ้งใหญ่เช่น แต่ก่อนเขา เทไว้หนามากครับ80 เซนน่าจะได้อยู่ 80 คูณ 80ประมาณนี้ครับ ลักษณะหน้างานครับ20 ต้นนะครับ เสาปูน เสา3 เมตรนะครับหรือว่า6 ศอกนะครับ จะยกขึ้นมาให้มันเทียบเท่ากับหลังนู้นนะ เพราะว่าเป็นบ้านแฝดเป็นบ้านคู่กันครับ ครับนี่โซนนี้นะครับโซนด้านหลัง โซนห้องน้ำที่รื้อเมื่อวานนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ชายคาข้างบนก็จะเอาส่วน หลังนี้ที่ยกอยู่ให้เสมอกับ หลังฝั่งด้านขวามือของผมนี้นะครับ ตอนนี้ห่างกันอยู่ประมาณ50 เซนนะครับ มุมนั้นนะครับมุมที่ผมซูมเข้าไปนี้ จะยกขึ้นให้ได้เท่ากับ หลังนี้นะครับ เนี่ยมันจะห่างกันอยู่เงี้ยครับ จะสังเกตได้ว่าความสูงไม่เท่ากัน เขาจะยกหลังนี้ให้เท่ากับหลัง บ้านหลังนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ครับหน้างาน ที่เรารื้อแล้วก็ยิงขึ้นอีกนะครับ ก็ติดต่อสอบถามทาง ตัวผมเองนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 061-112-2409 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ฝั่ง ด้านทางประตูเข้า ก็จะประมาณนี้นะครับประตูทางโน้นนะครับประตูหน้าบ้านฝั่งตะวันออก ก็ เป็นบ้านไม้2 ชั้นนะครับเสาปูน20 ต้น ความสูงของเสาก็3 เมตร 50 เซนเอ้ย3 เมตรนะครับ3 เมตรเสา3 เมตรหรือว่า6 ศอกนะครับ ให้สูงประมาณนี้นะครับจะเอาสูงเท่าหลังนี้ด้วยกันครับ ครับนี่ก็ขึ้นมา30 เซนแล้วนะครับ ที่เสาอยู่ประมาณนี้
จ้องนานก็เอามือเข้าไปก็ เรียกที มาก็ ก็หนูก็ลอง คนหัวก็ถึง ตามเลย โอ้คุณหนูอยู่ที่มากับ แล้ว บ้าน หนูตามขึ้นหนูลงมามันก็วิ่ง ไอ้นก มันบังเอิญอะไรเลย มาอย่างนี้
ก็ยังคงยกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเสาจะตั้งบนพื้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเสาเหล็กนี้ห่างจาก ที่ แท่นเดิมก็ สูงพอสมควรแล้วครับ 30-40 เซนแล้วครับช่วงนี้ ช่วงระยะห่างของเสาที่ตัดนี้นะครับ
โอ้ยังรู้นะ